เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota altis ครับปี 2002 สวยใสปิ๊งเลยรถบ้านผู้หญิงใช้นะครับไม่ค่อยได้ใช้ ใช้น้อยครับไม่โลครับขี่ไม่ช้ำตอนนี้จอดอยู่ในร่มไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยขายกันราคาย่อมเยาครับที่ 47,000 บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูทดลองขับก่อน สนใจโทรคุยกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สีสันสวยงามหลังคาเรียบๆไม่มีบุ๋มไม่มีรอยพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก เกียร์ออโต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก เบาะผ้าเดิมๆครับไม่ขาดพิกัดดูรถอยู่ชลบุรีนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยครับ สีสันยังสวยรอบคันนะครับรุ่นนี้อึดทนแน่นอน ล้อแม็กเดิมๆกระจกไฟฟ้าครับเกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดเบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไมล์เพียง 250,000 เท่านั้นเองเกียร์ออโต้แท้สนใจใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ